เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้ เป็นตำนานพื้นบ้านอีสานที่เล่าต่อกันมาชั่วอายุคนนะครับ ผีกองกอย ผีแปลกที่มีขาข้างเดียว เวลาเดินมันจะกระโดดดังตึบตึบตึบพร้อมกับส่งเสียงว่า กอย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  และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับพ่อคำพง ชายหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่ง เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้ เป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านของคนอีสานรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย เล่าต่อๆกันมา และทุกครั้งที่มีการเล่าถึงผีกองกอย ความรู้สึกขนลุกก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิม ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน สมัยที่หมู่บ้านทางอีสานยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีถนนหนทางเป็นดินลูกรัง ชาวบ้านต้องออกหาของป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ และบางครั้งก็ไปดักสัตว์ตอนกลางคืน พอหาของเสร็จก็ต้องเดินเท้าเปล่ากลับเข้าหมู่บ้าน คืนหนึ่งพ่อคำพง ชายหนุ่มชาวบ้านวัย20กว่าๆต้องเดินกลับจากป่าเพียงลำพัง เพราะเพื่อนที่นำมายังคงอยู่ลึกในป่า บอกว่าจะหาของต่ออีกหน่อยหนึ่ง ระหว่างทางกลับเข้าหมู่บ้าน ฟ้ามืดสนิท มีเพียงเสียงดวงจันทร์กับตะเกียงเจ้าพายุที่ถือเอาไว้ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงจักจั่น เสียงกบร้องตามหนองน้ำ และเสียงลมพัดตามยอดไม้ แต่ไม่นานพ่อคำพงก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากด้านหลัง ตึบ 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 เสียงนั้นมันไม่เหมือนเสียงคนเดินครับ มันเสียงเหมือนของหนักกระโดดลงพื้นทีละก้าว ดังก้องสะท้อนกับความเงียบของป่า ตอนแรกพ่อคำพงก็คิดว่าอาจจะเป็นเสียงสัตว์ของพวกหมูป่าหรือกวาง แต่ยิ่งฟังยิ่งผิดปกติครับ เพราะเสียงนั้นมันมีจังหวะสม่ำเสมอ และดังไล่เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของพ่อคำพงแรงขึ้นมาทุกที มือกำตะเกียงแน่น เดินเร็วขึ้น และเสียงนั้นยังตามมาติดๆ ตึบ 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 จนเขาอดไม่ได้หันหลังกลับไปมอง ใต้แสงจันทร์ซีดจาง พ่อคำพงเห็นร่างเล็กๆคล้ายคนสูงไม่เกินอกผู้ใหญ่ ยืนกระโดดขาเดียวเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับเสียงแหบออกมาเบาๆ ก้อย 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 พ่อคำพงยืนตัวแข็งทื่อใจสั่น มือที่ถือตะเกียงเจ้าพายุสั่นจนแสงไหวไปทั่ว ร่างเล็กผอมเกร็งผิวซีดเหลืองเหมือนคนที่อดข้าวอดน้ำ ผมยาวสุรุ่ยสุร่ายปิดหน้า ขาที่มีอยู่เพียงข้างเดียวเหยียบลงบนพื้นหนักๆ ทุกครั้งที่มันกระโดดเสียงสะท้อนออกมาเป็นจังหวะ ตึบ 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 แต่สิ่งที่ทำให้พ่อคำพงหนาวสะท้านที่สุดก็คือ ทุกครั้งที่มันกระโดดเข้าใกล้กลิ่นคาวเหมือนเลือดสดๆลอยลงมาตามลม พ่อคำพงพยายามจะกลืนน้ำลาย แต่คอแห้ง เขาพยายามตะโกนออกไปว่าใคร ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เพียงเสียงกระโดดที่ดังขึ้น ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จนร่างนั้นมาหยุดอยู่ที่ห่างจากเท้าไม่กี่ก้าว และเสียงแหบพร่าก็ดังขึ้นในความเงียบ หิวเท้า ขอกินเลือด ทันใดนั้นเอง พ่อคำพงก็รู้สึกถึงน้ำหนักหนักๆกดทับลงมาที่ปลายเท้า เหมือนมีอะไรมาทับอยู่ ผ้าขาวม้าที่ใช้ปิดห่มปลายเท้าถูกกระชากออกอย่างแรง พ่อคำพงสะดุ้งเฮือก แล้วก้าวถอยหลังออกไป มือคว้ามีดพร้าที่เหน็บเอวเอาไว้ พ่อคำพงถอยหลังจนหลังเกือบติดชนต้นไม้ใหญ่ มือถือพร้ากำแน่นจนเหงื่อไหลท่วมฝ่ามือ แสงตะเกียงสั่นระริกระริกใต้เงามืดตะคุ่มตะคุ่ม ร่างก็ยังคงย่อตัวอยู่ที่ปลายเท้า แล้วทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงความเย็นเฉียบเกาะที่นิ้วเท้า คล้ายๆมีลิ้นสากๆเลียผ่านก่อนที่ความเจ็บแปลบจะแล่นเข้ามาทันที พ่อคำพงสะดุ้งร้องออกมาอย่างเสียงดัง หันไฟลงไปส่อง เห็นชัดว่าที่ปลายนิ้วโป้งมีเลือดซึมออกมาเป็นทางเหมือนถูกกัด ร่างเล็กๆนั้นเงยหน้าขึ้นมาช้าๆในเงามืด แม้แสงสลัวและเห็นไม่ชัด แต่พ่อคำพงก็ยังมั่นใจ ว่าตาของมันเบิกกว้าง แววตาหิวโหย จนคนมองขนลุกไปทั้งตัว เสียงแหบพร่าเอื้อนมาอีกครั้ง กอย กอย เลือด เลือดของเจ้า พ่อคำพงใจเต้นแรงจนหืออื้อ เขาพยายามจะเงื้อพร้าขึ้นสูง แต่แขนกลับสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น สิ่งเดียวที่เขานึกในตอนนั้นก็คือคำสอนเก่าๆที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าไว้ ถ้าเจอผีกองกอยอย่าปล่อยให้มันได้กินเลือด เอามีดที่ไว้ข้างหมอนหรือสวดคาถาไล่ แต่ตอนนี้เขามีเพียงมีดอยู่ในมือกับสติแทบขาดออกไปในชั่วขณะ พ่อคำพงกัดฟันแน่น มือกำพร้าสั่นไม่หยุด เสียงหัวใจเต้นดัง กลบเสียงจักจั่นไปหมด ร่างเล็กๆอยู่ตรงหน้ากระโดดวนไปอยู่ไม่ห่าง ส่งเสียงแหบพร่า กอย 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 อย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย ในวินาทีนั้นเอง พ่อคำพงนึกถึงเสียงผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ที่คอยเล่าให้ฟังตอนนั่งล้อมวงก่อกองไฟตอนยังเป็นเด็ก ถ้าไปเจอผีกองกอย ให้เอามีดวางไว้ใต้หมอน ห่มผ้าปิดมิดชิด ถ้าเจอผีกองกอย ให้เอามีดที่พกไว้ สวดด้วยคาถาไล่ผี มันจะได้ไม่มาแตะต้องเรา พ่อคำพงสูดหายใจลึกๆ รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ตะโกนเสียงดังลั่นกลางป่า พร้อมใช้มีดฟาดลงพื้น ตรงหน้าร่างนั้น เสียงฟันกระทบพื้นดินดังฉับ ก้องสะท้าน และทันทีที่ร่างเล็กๆกรีดร้อง เสียงแหลมสะท้านไปทั้งป่า ก่อนมันจะถอยห่างวับไปในเงามืด หอบหายใจแรงๆ เท้าของเขายังเจ็บอยู่จากร่องรอยการกัด เลือดไหลซึม เช้าวันต่อมา เมื่อกลับเข้าหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนเฒ่าคนแก่ฟัง คนแก่เพียงพยักหน้าแล้วบอกว่า ดีแล้วที่เจ้าบ่ถอดใจ ถ้าเจ้ายอมให้มันกินเลือดเยอะกว่านี้ กองกอยมันสิจะติดเจ้าไปตลอดไป บ่มีทางหลุดพ้น หลังเหตุคืนนั้น พ่อคำพงพยายามติดหมู่บ้าน ไม่กล้าออกไปในป่าลึกอีก เขาวางมีดเล่มเดิมไว้ใต้หมอนทุกคืน และห่มผ้าให้มิดจนแทบหายใจไม่ออก หลายคืนผ่านไปทุกอย่างเหมือนจะสงบดี ไม่มีเสียงกระโดด ไม่มีเงาแปลกๆ แต่ความเงียบที่ปกคลุมมันก็แปลกเกินไป โดยปกติยามค่ำคืนในหมู่บ้านอีสานจะเต็มไปด้วยเสียงหมาเห่าหอนไล่รถ เสียงไก่ขันบ้างเป็นพักๆ แต่อย่างน้อยก็มีเสียงกบเขียดตรงหนองน้ำ แต่คืนนั้นกลับเงียบสนิท ราวกับทุกชีวิตพร้อมใจกันที่จะหยุดหายใจ เขานอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ในบ้าน หูตั้งใจฟังไปในนอกเรือน ความเงียบนั้นทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเสียง ตึบ ตึบ ตึบก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่บนพื้นหน้าบ้าน มันดังอยู่ใต้ถุนบ้าน ใต้ที่เขานอนอยู่นั่นเอง ผ้าขาวม้าที่ปกคลุมทั่วตัวเหมือนถูกกระชากออกทีละน้อย ลมเย็นๆวูบมาตามขา ก่อนที่ความหนักจะกดทับอยู่ที่ปลายเท้าอีกครั้ง เขาตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าขาวม้า ที่ห่มจนมิดหัว กั้นหายใจฟังเสียงข้างล่างใต้ถุนบ้านเสียงดังตึบตึบตึบวนไปอยู่รอบๆเสาไม้ เหมือนเจ้าของเสียงกำลังเดินวนหา ทางขึ้นมา แล้วเสียงบ้านไม้ก็ส่งเสียงดังเอี๊ยดอาร์ตเหมือนมีอะไรหนักๆค่อยๆไต่ขึ้นบันได เขากัดฟันแน่น รู้สึกได้ว่าทุกก้าวที่ก้าวขึ้นมานั้น ทั้งสะท้านตามแรงกระโดด จนกระทั่งเสียงนั้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้อง ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นติดๆก่อนจะเป็นเสียงกระแทกแรงเหมือนใครพยายามจะดันประตูเข้ามา เขาพยายามจะคว้ามีดใต้หมอนออกมากอดแน่นพร้อมท่องคำพระในใจ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวที่สุดคือเสียงกระซิบที่ลอดใต้ช่องไม้เข้ามา เปิดประตูให้กูแน่ กอย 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 พ่อคำพงหลับตาแน่น กำมีดไว้ในมือ ฟังเสียงเคาะประตูที่ค่อยๆเบาลงไปทีละน้อย จนสุดท้ายบ้านทั้งหลังกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง เขาพยายามบอกกับตัวเองว่ามันไปแล้ว มันไปแล้ว แต่หัวใจ ยังคงเต้นแรงไม่หยุด จนกระทั่งความรู้สึก เย็นแผ่เข้ามาอีกครั้ง ราวกับมีใครนั่งทับอยู่ตรงปลายเตียง เขาลืมตาขึ้นมาแสงจันทร์สาดเข้ามาทางหน้าต่างพอดีเผยให้เห็นถึงเงาดำเล็กๆย่อตัวนั่งอยู่ปลายเตียงผมยาวปกหน้าขาข้างหนึ่งห้อยลงกับพื้นไม้เสียงหายใจถี่ๆดังมาจากไม่ไกล ก่อนที่จะเอียงคอช้าๆเข้ามาทางเขา จากนั้นเสียงกระซิบ ก็ลอดมาจากใต้ผมยาวๆนั้นเท้าเจ้าหอมแท้ พ่อคำพงถึงกับขนลุกซู่ทั้งตัวเหงื่อท่วมหน้าผาก มือกำมีดแน่น จนเลือดปูด เขาพยายามจะเงื้อมีดออกมาฟัน แต่แขนกลับหนักอึ้มเหมือนมีอะไรกดทับไว้ สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือ ท่องคำพระเสียงสั่นเครือทั้งน้ำตารุ่งเช้าพ่อคำพงสะดุ้งตื่นด้วยความงุนงง เหมือนเพิ่งผ่านฝันร้ายแต่พอเขาเหลือบไปดูที่ปลายเท้า เขาก็ต้องใจหายวาบ นิ้วเท้าของเขามีแผลเล็กๆคล้ายถูกกัดจริงๆเลือดซึมผ่านผ้าห่มเปื้อนเป็นดวงๆเรียงกันเหมือนเป็นรอยฟันเล็กๆของคนเขานั่งงง หัวใจยังสั่นไม่หยุดเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ได้เป็นแค่ความฝันเมื่อชาวบ้านเห็นเข้าก็แตกตื่น บางคนเอ่ยปากว่านั่นดะรอยกองกอยแท้ๆบางคนบอกว่ามันเลือกคนที่ดวงตก แต่มันก็ได้กินเลือดบ่อยๆคนผู้นั้น สิอ่อนแรงลงเรื่อยๆแล้วก็ตายไปในที่สุด ผู้เฒ่าคนหนึ่งเดินเข้ามาดูอย่างเงียบๆและถอนหายใจ ก่อนจะเอ่ยว่า กองกอยบ่แม่นผีแปลกหน้า มันคือดวงวิญญาณเด็กเคราะห์ร้าย ขาขาดตายกลางป่า หิวโหยหาเลือดอยู่เนิ่นนาน มันบ่ได้มาฆ่า แต่ถ้าใครพลาด มันสิผูกติดจนวิญญาณบ่เป็นอิสระ คำพูดนั้นทำให้พ่อคำพงรู้สึกหนาววาบไปทั้งตัว พ่อคำพงตัดสินใจตามผู้เฒ่าไปยังชายป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน สถานที่ที่ว่ากันว่าเคยเกิดเรื่องสลดเมื่อหลายสิบปีก่อน ผู้เฒ่าชี้ไปที่โคนไม้ใหญ่ที่ล้มฟาดพื้น เศษผ้าขาดวิ่นและกระดูกเล็กๆฝังตื้นอยู่ใต้ดินที่ถูกเซาะออกมาเพราะฝนตกหนัก นี่แหละศพเด็กคนนั้น มันถูกงูฉกตายกลางป่า บ่มีผู้ใด พอคนได้เจอก็บ่ได้เผาไปตามประเพณี วิญญาณเลยวนเวียนอยู่แถวนี้ พ่อคำพงยืนอยู่ตัวแข็งใจหวิวๆ เพราะทันทีที่เขามองลงไปก็รู้สึกเหมือนมีเงาดำๆเล็กๆวับผ่านจากสายตา เสียงกระโดดแผ่วเบาตึบ ตึบตึบก้องอยู่ข้างหู ในคืนนั้นเองขณะที่พ่อคำพงหลับอยู่ก็ฝันเห็นว่าเห็นเด็กผอมก้านขาขาดยืนอยู่ปลายเตียง น้ำตาไหลพรากมองด้วยสายตาว้าวอน เสียงแหบพร่าดังเบาๆ อ้าย เฮาหิว เฮาบ่มีไผเผาศพให้เฮาเลย พ่อคำพงสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมทั้งตัวทั้งกลัวและสงสารในเวลาเดียวกัน รุ่งเช้าพ่อคำพงไม่รอช้า รีบไปหาพระในวัดเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระเฒ่าพยักหน้าช้าๆแล้วบอกว่า วิญญาณบ่ได้เกิดมาเพื่อหลอกผู้ใดหรอก บางดวงหิวโหย เพียงต้องการหาส่วนบุญ ต้องการให้ผู้เฮ็ดพิธีส่งบุญไปให้ วันนั้นทั้งหมู่บ้านจึงช่วยกันจัดพิธีเล็กๆนำกระดูกที่พบมาเผาตามประเพณี จุดธูปเทียนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เด็กคนนั้น หลังพิธีสิ้นสุดลง คืนนั้นหมู่บ้านกลับเงียบสงบไม่มีเสียงกระโดด ไม่มีเสียงกระซิบกอยกอยกอยอีกเลย พ่อคำพงนอนหลับอย่างเต็มตาเป็นครั้งแรกในรอบหลายอาทิตย์ แต่ก่อนจะข่มตาลง เขาก้มลงมองที่ปลายเท้าอีกครั้ง รอยแผลเล็กๆจากเมื่อคืนก็ยังคงอยู่ เป็นรอยที่เตือนใจว่าเรื่องทั้งหมดไม่ใช่ความฝัน และเขาเล่าเรื่องนี้ต่อให้ลูกหลานฟังเสมอ ไม่ใช่เพื่อหลอนแต่เพื่อเตือนว่า อย่านอนทิ้งเท้าเปล่าในยามค่ำคืน และอย่าลืมเผาศพคนตายตามประเพณี เพราะวิญญาณที่ขาดการดูแลอาจจะวนเวียนหิวโหยตลอดกาล เรื่องของผีกองกอยบ่ได้สอนแค่ให้กลัวผี แต่สอนให้รู้จักไม่ลืมผู้ตาย ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้สมบูรณ์ เพราะไม่งั้นแล้วความหิวโหยนั้นอาจจะตามมาหลอกหลอนคนเป็นไปชั่วลูกชั่วหลาน เรื่องของผีกองกอยสอนให้รู้ว่าบางวิญญาณไม่ได้เกิดมาเพื่อหลอกหลอน แต่เพราะเขายังไม่ได้รับการส่งกลับไปอย่างสงบ คุณผู้ฟังล่ะครับ ถ้าเป็นคุณต้องเจอกับเสียงกระโดดกลางดึก จะกล้านอนยื่นเท้าโผล่ปลายเตียงอยู่ไหมครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหลอนตอนหน้าครับ